บีซี เทโรศาสนะนะคะที่เตรียมจะยื่นฟ้องศาลปกครองเพื่อระงับการแข่งขันฟุตบอลรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะหลังจากถูกฝ่ายจัดการแข่งขัน AS ลีกภูมิภาคนั้นตัดสิทธิ์จากการแข่งขันค่ะ ผู้จัดการทีม บีซี เทโรศาสนะไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะในพิธีจับสลากประกบคู่ด้วยแม้จะถูกตัดสิทธิ์จากการเล่น AS ลีกภูมิภาครอบแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อขอความชัดเจนจากนายวิมลกาญจนะประธานจัดการแข่งขัน AS ลีกภูมิภาคแต่ว่าไม่เจอนายวิมลนะคะซึ่งผู้จัดการทีม BC จะยื่นฟ้องศาลปกครองวันนี้เพื่อขอระงับการแข่งขันรอบแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะมา เรียกร้องความเป็นธรรมมากกว่านะครับเราเนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายจัดการแข่งขันดิวิชั่น2เนี่ยตัดสิทธิ์เราเนี่ยโดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับไม่สามารถชี้แจงเราได้ว่า สาเหตุอะไร นะครับท่านให้เหตุผลแค่ว่า เด็กมีสัญญาซ้ำซ้อนผมได้ย้อนถามกลับไปว่าแล้วท่านได้เช็คหรือยังว่าสัญญาเด็กเป็นของจริงหรือเปล่า ก็ตอบผมไม่ได้ถ้าวันนี้ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเขายังยืนยันที่จะเอาจามจุรีขึ้นไปจับ พรุ่งนี้ผมก็คงต้องฟ้องศาล
<laughs>